เริ่มต้นข่าวแรกเนี่ยไม่ค่อยจะบันเทิงสักเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของศิลปินตลกอาวุโสคุณดอนจมูกบานวัย 69 ปีครับล่าสุดอาการทรุดลงจากโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะครับทางครอบครัวต้องนำส่งโรงพยาบาลบางพลีโดยแพทย์ต้องคอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิดเลยครับทางนี้คุณธนภพเพียรเกตวิทย์ลูกชายของคุณดอนจมูกบานนะครับขออภัยครับเล่าให้คุณ ผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อประมาณปี 2554 ครับคุณพ่อล้มป่วยด้วยอาการมะเร็งตับครับซึ่งคุณหมอได้ทำการผ่าตัดบริเวณตับจนมีอาการดีขึ้นแล้วครับสามารถกลับมารับงานได้ปกตินะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับคุณพ่อมีอาการกำเริบทรุดลงครับก็ได้นำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นครับเนื่องจากตับไม่ตอบสนองกับยาที่รักษาครับทางครอบครัวก็หมดเงินรักษาไปกว่า1 ล้านบาทครับจนต้องย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลบางพลีเพื่อใช้สิทธิ์บัตรทองครับเบื้องต้นคนไข้มีอาการสภาพร่างกายซูบผอมครับอิดโรยจนเห็นได้ชัดครับแล้วก็ไม่สามารถพูดได้นะครับทางคุณหมอระบุว่าเป็นอาการของมะเร็งตับระยะสุดท้ายครับบวกกับคนไข้ขาดเลือดกรุ๊ปโอซึ่งได้ประสานขอไปยังสภากาชาดไทยแล้วนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ครับตอนนี้ก็ต้องรอดูอาการกันอย่างใกล้ชิดเลยครับลองไปฟังเสียงของลูกชายคุณดอนจมูกบานครับคุณธนภพครับ
ก็คือจริงๆเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายมาตั้งแต่เมื่อ5 ปีที่แล้วแล้วก็ผ่าตัดไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเชื้อมันก็ยังฝังอยู่อ่ะมันก็ยังไม่หายแค่เราต้องดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยืดมาได้5 ปี
มีอะไรจะฝากถึง เพื่อนคุณพ่อที่อยู่ในวงการเดียวกันไหมครับ
ก็ฝากว่าขอให้ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้พ่อผมด้วย
เราทุกคนก็จะเป็นกำลังใจกับคุณดอนและครอบครัวนะครับ
ค่ะ ขอให้หายเร็วๆ
ก็ตอนนี้ก็ พักรักษาตัว